สวัสดีครับพบกับผม MR.PARN นะครับ โอเคครับช่วงนี้พายุเข้านะครับไม่สามารถออกหมายได้นะครับวันนี้ผมมาแนะนำในการผูกเหยื่อนะครับเหยื่อ MR.PARN นะครับซึ่งเป็นเหยื่อที่ใช้ในการตก Carolina rig นะครับ อ่าซึ่งเรามาดูกันว่านะครับ การผูกเหยื่อตัวนี้นะครับจะมีความแตกต่างยังไงนะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับ Carolina rig เนี่ยเราจะใช้เหยื่อก็คือเป็นหนอนยางนะครับในการผูกแต่ว่าสำหรับของ MR.PARN นะครับของผมเนี่ยเราจะใช้ยางนะครับเป็นยางชนิดหนึ่งนะครับซึ่งจะแตกต่างไปกับ ตัวหนอนนะครับยางตัวนี้นะครับซึ่งจะมีความเหนียวมากนะครับถ้าเราเห็นนะครับดึงได้นะครับปลากัดไม่กัดนะครับ นี่ครับ ในการผูกนะครับ จะไม่เหมือนหนอนนะครับที่จะต้องเกี่ยวเข้าไปนะครับแต่ตัวนี้นะครับจะเป็นการผูกแบบร้อยเข้าไปในตัวเหยื่อนะครับซึ่งจะทำให้เหยื่อเนี่ยสามารถวิ่งขึ้นลงได้ตามเส้นหน้าหรือว่าสายหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะผูกยังไงนะครับ ครับสำหรับตัวเหยื่อนะครับก็จะเป็นออกประมาณนี้นะครับเป็นหางพู่นะครับ จะเป็นแจกนะครับแล้วก็ตาเบ็ดนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับไพโอเนียก้านยาวนะครับเบอร์สิบเอ็ดและสิบสองนะครับส่วนสายหน้าผมจะใช้ชิเมกนะครับเป็นตัวประจำที่ผมใช้อยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสิบสองปอนด์นะครับแล้วก็ตะกัวนะครับจะเป็นตะกัว MR.PARN นะครับก็มีสามขนาดนะครับมีสิบห้ากรัมสิบสองกรัมแล้วก็แปดกรัมนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับมาชมการปลูกนะครับว่าจะปลูกกันยังไงนะครับ โอเคครับสำหรับการปลูกนะครับ ก็เปลี่ยนสายหน้านะครับสำหรับการตก Carolina rig นะครับเราก็รู้แล้วว่านะครับสายหน้ายาวประมาณไหนนะครับอันนี้เป็น basic อยู่แล้วนะครับ โอเคของผมก็ยาวประมาณหนึ่งวานะครับหนึ่งวานะครับ ได้สายหน้ามานะครับก็จะมีสองลักษณะนะครับจะเข้าตะกั่วก่อนนะครับหรือจะร้อยกับตาครับเหยื่อก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกนะครับเข้าตะกั่วก่อนนะครับซึ่งสายหน้าจะมีสองด้านถูกต้องไหมครับอ่ะด้านแรกนะครับเราก็เอาเข้าตะกั่วก่อน นะครับปลูกต่อไปเลยครับเงื่อนตามถนัดถนัดนะครับ เราจะปลูกแบบไหนนะครับถนัดยังไงปลูกต่อไป โอเคดึงไปนะครับแล้วก็สายหน้าก็ยาวมาประมาณนี้นะครับนี่ก็สุดสายหน้าโอเคนะครับเราก็เอาอีกด้านหนึ่งนะครับมาร้อยเข้าไปในตัวเหยื่อนะครับร้อยเข้าไปนะครับแบบนี้ นะครับ ซึ่งตัวเหยื่อเนี่ยมันจะมีรูอยู่ให้นะครับเราสามารถร้อยเข้าไปได้นะครับร้อยเข้าไปเลย ร้อยเข้าไปจนโผล่อีกด้านหนึ่งนะครับเราก็จะมาโผล่ฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับอ่าเราก็ดึงมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาตาเบ็ดมานะครับซึ่งตาเบ็ดก็ที่เราเตรียมไว้นะครับตัวนี้นะครับเราก็ร้อยผูกตามปกติเลยครับ อ่าผูกตามเงื่อนที่เราถนัดนะครับเงื่อนไม่ตายตัวนะครับร้อยตามปกตินะครับ ผูกไป ผูกให้ มันชัดนะครับ เพราะบางทีเราอาจจะปิดคิวนะครับ เดี๋ยวพอตกตกไปสายมันเลื่อนนะครับ เงื่อนมัน เลื่อนทำให้ปลากัดแล้วหลุดนะครับ โอเคเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับตัวเหยื่อก็จะอยู่ตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับเราก็ลูดมานะครับลูดแค่นี้ครับ เราไม่ต้องเซตอะไรเลยนะครับแค่นี้ครับ นี่มันได้ได้แล้วครับเสร็จแล้วนะครับเราก็พร้อมที่จะตกแล้วนะครับเราก็เอาตะกั่วอีกด้านนึงนะครับไปเกี่ยวกับสายหน้านะครับหรือว่ากิฟที่เราผูกไว้กับสายหลักนะครับนี่ครับได้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมกันดูนะครับว่าการตกเนี่ยจะยากง่ายประมาณไหนนะครับจะได้ตัวหรือไม่นะครับก็ไปชมกันดูครับ นี่ครับปล่อยตะกั่วตรงหน้าดินนะครับชึก ชึก ชึกชึก ตามมาแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว มาแล้วครับมาแล้วโอ้โหในน้ำ อ๋อ นี่ครับเนี่ย อืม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  อืมประมงแน่นอน ประมงแน่นอน มากับลมอีกแล้วครับ เต็มคำครับเต็มคำ นี่ครับ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าเต็มคำเลย
โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนะครับของการตกเหยื่อ Carolina rig นะครับด้วยเหยื่อ MR.PARN ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ยากนะครับแล้วก็ หนึ่งซองเนี่ยใช้ไปเลยครับถ้าเกิดไม่เกี่ยวหินหรืออะไรเนี่ยใช้ยาวๆไปเลยครับส่วนมากที่ผมออกคลิปอยู่นะครับก็คือหนึ่งทริปเนี่ยผมจะใช้ไม่เกินห้าตัวนะครับ ซึ่งมันจะเหนียวมากนะครับที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าบางทีนะครับ กาดนะครับติดหินนะครับครับก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับเหยื่อ MR.PARN นะครับและก็ตะกั่ว MR.PARN นะครับ ซึ่ง สองผลิตภัณฑ์นี้นะครับ สามารถหาซื้อได้นะครับตามร้านอุปกรณ์ตกปลาในภูเก็ตก็จะมีร้าน โอ เอ็ม Fishing นะครับอยู่บ้านดอนนะครับแล้วก็ในเมืองก็จะมีร้าน Shadow นะครับอยู่แถวๆเมืองตองนะครับตลิ่งชันนะครับฝั่งนั้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ